ก็สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มแล้วก็การลดความเร็ววิดีโอในโปรแกรม Camtasia Studio ครับ ในที่นี้ผมใช้เพลงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีลิขสิทธิ์ ผมมีเพลงนี้นะครับที่เอามาจาก YouTube ผมต้องการจะลดความเร็วแล้วก็เพิ่มความเร็ววิดีโอนี้นะครับ มาดูวิดีโอนี้ มาดูเพลงนี้ก่อน มันก็ประมาณนี้ครับ ผมเอามาจาก YouTube เป็นเพลงฟรีนะครับ ดนตรีฟรี เวลาเพลงของมันก็อยู่ประมาณ 23 วิ 23 นาทีนะครับ ผมจะมาเพิ่มความเร็วก่อน ถ้าผมต้องการเพิ่มความเร็วเนี่ยผมก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกเพลง จากนั้นก็คลิกขวาครับ แล้วก็มันจะมีตรง Clip Speed นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วแล้วก็ใส่ตัวเลขให้มันมากกว่า 100% แต่ถ้าเราต้องการลดความเร็วเราก็ใส่ให้มันน้อยกว่า 100% สมมติว่าผมจะเพิ่มความเร็วผมก็เพิ่มไปสัก 20 แล้วนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ประมาณ 23 นาทีนะครับ จะเห็นว่าจำนวนในวิดีโอมันขนาดของมันเวลาของมันลดลงนะครับ เพราะมันไปเพิ่มความเร็ว แล้วลองฟังดูครับ มันจะเร็วขึ้น เห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้น ถ้าต้องการให้เร็วกว่านี้แล้วก็คลิกครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วไป เมื่อกี้ 120 ผมใส่สัก 160 แล้วกัน แล้วเวลามันก็จะย่นลงมากแล้วก็มันจะไวมาก ลองฟังครับ เห็นไหมครับ มันจะไวมาก ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงแถบเขียวๆ มันก็บอกว่า Clip Speed 160% นะครับ ก็คือมันจะ speed ขึ้น 160% จากปกติมันจะอยู่ 100% ครับ ก็คือปกติ ถ้าผมจะให้มันจะลดความเร็วล่ะ ผมก็ลดตรงนี้ลงนะครับ ปกติมัน 100% ใช่ไหมผมก็เอาสัก 70 อ่ะ ก็พิมพ์ใส่ได้นะครับ 70% แสดงว่ามันก็ต้อง เวลามันก็ต้องมากกว่านะปกติอันแรกมันไอของมันเป็น 20 กว่านาที ตอนนี้เป็น 33 ละ แสดงว่าความเร็วของมันก็ต้องน้อยลง ลองมาฟังดู เห็นไหมครับ มันจะยันๆนิดนึง ก็ลองนำไปใช้กันดูครับสำหรับวิธีการเพิ่มแล้วก็ลดความเร็ววิดีโอครับ ใช้ได้ทั้งวิดีโอเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ได้สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ